ออกมาทำอะไรายมา่อยกันทิายข้ิงทายอรบายอไรบทิ้ด้รายงานรายงานกินอะไบ้างหมแล้วจหมอ้รายงานดิเราถูกทายต้งหลายเราเห็นสามีเั๊ะถ้าเป็นของสามีแล้วเขาดูแต่ข้าวไหม không thấy cái gì hết, em đừng bắn phim, ơi, thấy, thấy cái gì vậy, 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 thấy, มุ่เจ้ามากนางก็มุ่น้าไปยังที่เสืออันดีใชาไปเนือได้เดี๋วอรคนไทยทางเราไทยมันยีก็เล่นหนีอย่างเล่ยหนีที่ารอ่ะเล่นหนีอย่างไม่หีเพราะกลัวแล้วะตามลงไปอกนะ